ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในส่วนที่ประเด็นของช่วงที่ 2 ของวันนี้ครับกับประจำวันที่ 18 เดือนเมษายนครับเรามาอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านเมืองทองกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดทางฝั่งของทางด้านเฮนรี่ อานิเยครับจอดที่ระดับเมืองทองหลังจบฤดูกาลนี้เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับน่าจะเป็นตัวเลือกแรกที่ต้องเก็บข้าวของออกจากทีมเมืองทองเลยครับสำหรับทางด้านเฮนรี่ อานิเยหลังกลายเป็นที่สงสัยของแฟนบอลเลยครับว่าเจ้าตัวหายไปไหนครับเพราะยังไม่มีรายชื่อในการลงเล่นช่วงเลกที่2ครับกระทั่งทางสโมสรครับก็ได้ออกมาอัปเดตเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่หัวเข่าของเขานั่นเองเลยครับซึ่งอย่างไรก็ตามครับต้องใช้เวลาอยู่หลายเดือนครับก่อนที่เวลานี้ครับเจ้าตัวจะกลับมาลงซ้อมกับทีมเลยครับแต่ก็มีข้อมูลนะครับว่าเขาอาจจะต้องออกจากทีมหลังจบฤดูกาลเพราะค่าเหนื่อยที่ทีมต้องลดลงมาครับเนื่องจากมีการต่อสัญญาของทางด้านวิลเลียมพ็อกออกไปอีก3ปีและทีมครับก็ได้ชื่นชอบผลงานของทางด้านเอริกโจนาที่เงินเดือนถูกมากกว่าเลยครับและสำหรับทางด้านเฮนรี่ อานิเยนั้นครับศูนย์หน้าดีกรีทีมชาติเอสโตเนียครับวัย31ปีครับได้ผ่านการค้าแข่งมาแล้วอย่างโชกโชนในลีกของยุโรปแถมยังเคยย้ายมาเล่นในลีกเอเชียครับอย่างทางด้านสโมสรสุวรรณ FC ทีมในลีกเกาหลีใต้เมื่อปี 2019 ก่อนจะมาสวมเสื้อหมายเลข 9 ครับลงเล่นในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมช่วงเลกที่ 2 ของฤดูกาล 2021 ที่ผ่านมาเลยครับและทั้งนี้ครับส่วนสัญญาของเขาครับที่เซ็นกับเมืองทองครับมีรายละเอียดค่าเหนื่อยครับให้กับทางด้านเฮนรี่ อานิเยครับถึง 18,500 เหรียญสหรัฐครับหรือประมาณ 618,120 บาทต่อเดือนก่อนที่จะมีการต่อสัญญาออกไปครับเมื่อช่วงก่อนเปิดซีซั่น 2022 แต่จะว่าเจ้าตัวนั้นครับโชคร้ายครับมาเจอกับอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างหนักทำให้อาจจะมีการแยกทางกันในที่สุดเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่2ครับเรามากันที่ทางฝั่งของทางด้านพรรษา เหมวิบูลย์กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดได้ทำการจรดปากกาครับต่อสัญญาฉบับใหม่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยเลยครับโดยทั้งนี้ครับก็สืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้ครับที่ได้มีการเปิดเผยรายชื่อ 13 นักเตะครับที่กำลังจะหมดสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ครับโดยการส่องชื่อ 13 แข้งของปราสาทสายฟ้าครับที่จ่อหมดสัญญากับทีมหลังจบซีซั่นโดยความคืบหน้าล่าสุดครับก็ได้มีรายงานออกมานะครับว่าในรายของทางด้านพรรษา เหมวิบูลย์หรือทางด้านเจ้าโยงครับได้ทำการต่อสัญญาใหม่กับทีมออกไปแล้วนะครับซึ่งทั้งนี้ครับจากการรายงานครับได้รับการเปิดเผยจากคนใกล้ชิดของทางด้านพรรษา เหมวิบูลย์เลยครับกองหลังคนสำคัญของปราสาทสายฟ้าว่าเจ้าตัวนั้นครับได้ต่อสัญญาใหม่ออกไปแต่ยังไม่ระบุเลยครับถึงเรื่องของจำนวนปีที่ทำการต่อออกไปครับแต่เป็นที่แน่นอนเลยครับว่าในรับวัย 32 ปีครับก็จะอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าแหละครับ และสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับก็จะลงเล่นในศึกช้างเอฟเอคัพ 2022 ครับรอบรองชนะเลิศที่จะพบกับการท่าเรือ FC ครับในวันพรุ่งนี้ครับวันพุธที่ 19 เมษายนคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาตรงครับณสนามของทางด้านดราก้อนโซล่าพาร์คสเตเดียมจังหวัดราชบุรีเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นต่อไปครับเราไปกันที่ทางฝั่งของทางด้านเอเลี่ยน ดอเลาะกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดออกมายอมรับเลยครับว่าเกมการท่าเรือ FC ที่จะดวลกับบุรีรัมย์ครับคือเกมเดิมพันแห่งฤดูกาลเลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับสำหรับความเคลื่อนไหวครับก่อนเกมรอบรองชนะเลิศรายการช้างเอฟเอคัพ 2022 ก่อนเกมที่การท่าเรือ FC ครับเตรียมดวลกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดล่าสุดครับทางด้านเอเลี่ยน ดอเลาะครับกองหลังตัวเก่งของการท่าเรือ FC ก็ได้ออกมาเปิดเผยความพร้อมเลยครับและกระตุ้นให้ทีมเก็บชัยชนะครับเพื่อที่จะชี้วัดความสำเร็จของทีมในซีซั่นนี้เลยครับซึ่งโดยล่าสุดครับทางฝั่งของทางด้านเอเลี่ยน ดอเลาะนั้นครับได้ออกมาเปิดใจเลยครับว่าตอนนี้ครับบรรยากาศเป็นไปได้ด้วยดีและทุกคนครับต่างจดจ่อกับบิ๊กแมตช์ในวันพุธนี้เลยครับเกมนี้ครับคือเหตุผลที่คุณอยากเล่นฟุตบอลครับทุกคนต้องการเล่นเกมแบบนี้ที่มีทุกอย่างเป็นเดิมพันเรากำลังมีฟอร์มการเล่นที่ดีจากเกมในลีกและมีการฝึกซ้อมตลอดในช่วงวันหยุดสงกรานต์เพื่อที่จะรักษาโมเมนตัมบุรีรัมย์ครับเป็นทีมคู่แข่งครับที่เล่นด้วยยากเสมอครับเพราะพวกเขาครับมีทีมที่มีคุณภาพและทำงานหนักเป็นทีมแต่ถ้าคุณต้องการคว้าแชมป์เอฟเอครับคุณก็ต้องผ่านไปได้ดังนั้นครับเราต้องเอาชนะพวกเขาในตอนนี้ครับและเราเจอผู้ชนะคู่ระหว่างเทโรกับบียูในนัดชิงชนะเลิศเกมนี้ครับเป็นเกมที่สำคัญที่สุดของฤดูกาลครับเป็นถ้วยเดียวที่เรายังคงมีโอกาสได้แชมป์และเราต้องการมันครับเพื่อที่จะคว้าโควต้า AFC หรือทางด้าน AFC แชมเปี้ยนลีกในปีหน้าเป้าหมายครับก็คือการคว้าแชมป์บอลถ้วยครับและผลงานถ้วยนี้จะบ่งบอกว่าเราสำเร็จหรือล้มเหลวเลยครับสุดท้ายครับผมหวังว่าจะได้พบกับพวกคุณครับหรือแฟนบอลครับทุกคนที่ราชบุรีในวันพุธนี้ครับเพื่อที่จะมาสนุกกับเกมฟุตบอลที่ยอดเยี่ยมและร่วมฉลองครับไปกับเราหลังสิ้นสุดเสียงนกหวีดสุดท้ายพวกเราครับและนักเตะครับและแฟนบอลจะต้องนำชัยชนะครั้งใหญ่กลับบ้านและผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปเลยครับและสำหรับโปรแกรมครับในศึกของทางด้านช้างเอฟเอคัพ 2022 ครับรอบรองชนะเลิศการท่าเรือ FC ครับอย่างที่บอกไปครับก็จะพบกับปราสาทสายฟ้าครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในวันพุธที่ 19 เมษายนครับคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาตรงณสนามของทางด้านดราก้อนโซดาพาร์คสเตเดียมจังหวัดราชบุรีเลยครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ